สื่อมวลชนภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัด ศึกษาดูงานเหมืองถ่านหินและโรงไฟฟ้าแม่เมาะลำปาง ก่อนจะปิดเหมืองแม่เมาะในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมาคมสื่อมวลชนภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัด โดยนายสิงหเดช สุคนธวารินทร์ นายกสมาคม นำคณะกรรมการบริหารและสมาชิกสื่อมวลชนภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัด จำนวน ห้าสิบ คน ศึกษาดูงาน เหมืองถ่านหินและโรงไฟฟ้าแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายประจวบ ดอกคำมูล ผู้ช่วยผู้ว่าการเหมืองแม่เมาะให้การต้อนรับ ณ ห้องประชุมอาคารประชาสัมพันธ์ สรุปโครงการแม่เมาะเมืองน่าอยู่ Smart City พร้อมเยี่ยมชมพื้นที่การดำเนินงานของ Smart City เยี่ยมชมทัศนียภาพสวนเฉลิมพระเกียรติ ทุ่งดอกบัวตองที่ออกดอกเบ่งบานอวดสายตาผู้มาเยือนบนเนื้อที่กว่า หนึ่งพัน ไร่ ชมโรงงานอัดแท่งวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เป็นพลังงาน เยี่ยมชมวิสาหกิจชุมชน ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ฮิวมิก สวนลุงสิงห์บ้านนาสัก วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนเดินทางกลับ ได้เยี่ยมชมศูนย์การศึกษาและพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแบบโคกหนองนาโมเดลวิถีใหม่ สู่แนวคิดแล้วลงมือทำ สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนและความสำเร็จในการพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน และในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง เหมืองแม่เมาะจะมีกำหนดปิดเหมืองลงอย่างถาวร ด้วยเหตุมีกระแสป้องกันโลกร้อนที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นจากภาวะเรือนกระจก ในขณะที่ถ่านหินที่จะนำมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่ลึกมากไม่คุ้มค่าใช้จ่ายในการลงทุน เหมืองถ่านหินและโรงไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปางได้เปิดทำการเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา รัฐบาลได้ตราพระราชบัญญัติให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และการไฟฟ้าลิกไนท์เข้าด้วยกัน เป็นเหมืองถ่านหินซึ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สุพัฒน์ มหาวัน สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จังหวัดเชียงใหม่ รายงาน